ครับผมต้องขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผม ในวันนี้ก็ได้นำเกมการเล่นของ AI กับผู้เล่น PlayOK มาฝากเพื่อนๆกันเหมือนเดิมนะครับ ในกระดานนี้ AI นั้นเป็นหมากขาวครับส่วนหมากแดงเป็นของผู้เล่น PlayOK เอาละครับเราไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับว่าในกระดานนี้นะครับจะได้เห็นรูปแบบการบุกเข้าทำแต้มกันแบบไหนให้เราได้รับชมเพื่อความเพลิดเพลินแล้วก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาการเล่นหมากรุกไทยนะครับเราไปเริ่มรับชม เกมนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ AI ครับเปิดกระดานด้วยการขึ้นเบี้ยหน้าโคนครับ ผู้เล่น PlayOK หมากแดงส่วนในการเลือกเดินโคนขึ้นมา ใช้เม็ดเดินขึ้นมาครับสำหรับผู้เล่น AI เลือกใช้ม้าเดินครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เลือกเดินโคนขึ้นมา ผู้เล่น PlayOK เลือกเดินเม็ด ดูว่าจะใช้รูปแบบหมากในแบบไหนให้เรา ได้ดูกันครับ นะครับ ทิมเบี้ยริมขึ้นมาครับสำหรับผู้เล่น AI ส่วนผู้เล่น PlayOK เลือกทิมเบี้ยหน้าม้าขึ้นมา เป็นลักษณะม้าเทียมนะครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ในกระดานนี้นะครับเฉียงเม็ดขึ้นมาสำหรับ หมากแดง AI เลือกเล่นม้าครับ เสริมโคนขึ้นมาผูกเม็ด AI จะเล่นม้าซ้ายหรือเปล่าครับในกระดานนี้หรือจะเป็นม้าเทียม เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับจังหวะนี้ AI เลือกเฉียงเม็ดครับ เลือก เดินขุน ปูเบียครับจังหวะนี้สำหรับ AI เสริมโคนขึ้นไปผูกเบี้ยด้านบนไว้ เป็นม้าเทียมครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ในกระดานนี้เอาครับทิมเบี้ยริมปีกซ้ายขึ้นมาสำหรับ ผู้เล่น PlayOK AI ครับยันเป็นเบี้ยก้ามปู เลือกเดินเรือมาจับเส้นนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีแต้มอะไรให้เราได้ดูกันครับสำหรับผู้เล่น PlayOK AI ขึ้นขุน เตรียมตัวเอาม้าไปมาวางตำแหน่งนี้ครับผูกเรือ AI ครับ เลือกเดินเรือกดต่อขุนไว้เลย AI นิ่งครับผมเลือกเดินม้าครับเป็นม้าเทียม เอาละครับยันเบี้ยขึ้นมาจะมีการแลกหรือเปล่าสำหรับจังหวะนี้ AI ครับยังไม่แลกครับผมเลือกปูสามเบี้ยริมกระดานปีกขวาเข้ามาครับ โอ้โหผู้เล่นเคจะรับมือด้วยวิธีไหนครับเนี่ยโอ้โหไม่สนใจครับเลือกโดดม้ามาทำตำแหน่งนี้ครับสำหรับผู้เล่น POK พยายามโถมตัวหมากมาตีปีกซ้าย AI แล้วครับสำหรับผู้เล่น POK AI ครับย้ายเรือกดต่อขุน เตรียมตัวครับ AI นั้นเตรียมตัวที่จะ ระเบิดหน้าเบี้ยเข้ามาโจมตีขุนครับ เริ่มนะครับแผนการทิมเบี้ยขึ้นไป จังหวะนี้ครับแม่ไม่แลกครับเลือกยัน AI สวนขึ้นไปอีก ผู้เล่น POK ตัดสินใจครับกินฉีก AI ใช้เบี้ยปีกซ้ายกินเข้าใน นะครับ มีการแลกครับจังหวะนี้ AI ใช้เบี้ยครับกินสวนขึ้นมา ตำแหน่งเบี้ย2ตัวนี้ของ AI ค่อนข้างที่จะอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับผมเป็นการไม่กดต่อโคนไม่ให้เดินขึ้นมานะครับ แต่เบี้ยสูงตัวนี้ขาดอยู่ครับอนาคตเตรียมตัวโดดม้ามาผูกผู้เล่นโอเคครับเห็นเบี้ยขาดโดดม้ามาเทียมจับกินเบี้ยครับ จังหวะนี้ เอาละครับ AI รออยู่แล้วครับผมโดดม้ามาผูก ขึ้นโคนมา AI ทิ่มสวนขึ้นไปครับ โคนบอกอยู่ไม่ได้ครับเพนก่อนครับ โอ้โห AI นั้น ใช้เบี้ยอย่างมีประสิทธิภาพมากครับโดดม้าขึ้นไปจับกินเม็ดจังหวะนี้ เลือก ใช้ม้าโดด กลับไปผูก AI เดินโคนเสริมขึ้นมาครับ หนุน นะครับ ถอยโคนเตรียมม้วนครับ มาช่วย สำหรับผู้เล่น POK AI ถอยม้า รู้สึกว่าเกมมันจะตันๆครับเดี๋ยวดูว่า AI นั้นจะใช้วิธีไหนในการ ถอดหมากของฝั่งผู้เล่น POK กันให้เราดูกันครับในกระดานนี้ จังหวะนี้ครับ AI ครับโอ้โห โดดม้าเข้าไปครับ โดดม้าเข้าไปเทียมครับจังหวะนี้ แหมกินไม่ได้ครับผมเรือ AI นั้นกดอยู่ โอ้โหแต้มนี้ครับดู AI นั้น แกเห็นอะไรครับเนี่ยจังหวะนี้เดี๋ยวเรามา รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาแต้มนี้ของ AI กันครับ จังหวะนี้ครับถอยโคน เตรียมตัวมาเสริม ช่วยเม็ดครับ AI โดดม้าเข้าไปป้าบทำลุกไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้ จะตัดสินใจยังไงครับสำหรับผู้เล่น POK เน้นเหนียวไว้ก่อนครับเลือกเดินขุนหลบตาลุก AI เสริมโคนขึ้นไป โอ้โหเอาครับเริ่มบีบครับเริ่มบีบหัวใจครับเกม เลือกเดินโคนผูกเม็ด น่าจะเตรียมตัวนำม้าออกมาเล่นครับสำหรับผู้เล่น POK โอ้โหจังหวะนี้ AI ครับตัดสินใจ โดดม้าเข้าไปขายเลยครับจังหวะนี้ โอ้โหเอาละครับทุ่มครับ AI จังหวะนี้ต้องกินแล้วครับสำหรับผู้เล่น POK แม่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า AI นั้นคิดอะไรอยู่ครับจังหวะนี้ AI ใช้โคนครับกินไป โอ้โหเอาละครับดูศึกษาวิธีการเข้าทำของ AI ในกระดานนี้กันครับ เพื่อนๆ ใช้โคนกินม้า ปาบ AI ครับไม่กินโคนครับจังหวะนี้ใช้โคนกินเม็ดเปิดลุก หลบมาตามนี้ครับสำหรับ ผู้เล่น POK AI ครับหงายเบี้ย ทิ่มลุกไปอีกโอ้โหช็อตนี้สวยงามครับ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เริ่มสนใจในการ ศึกษาแนวทางการเดินหมากรุกไทยครับ เอามาฝากกันครับในกระดานนี้ใน EP นี้เอาครับจะหลบไปไหนครับขุน ตัดสินใจหลบมาช่องนี้ครับ AI ครับจับเรือ เสริมเข้าไปทำลุกไปหนึ่งที โอ้โหตีแรงเหลือเกินครับ AI ดอกนี้ ถอยมาไล่ครับโอ้โห จะไหลเรือมาตีลุกหรือเปล่าครับจังหวะนี้ AI โอ้โห เป็นเราก็ต้องไหลเรือมาตีลุกครับจังหวะนี้ AI จังหวะนี้จับเรือ ซัดม้าเข้าไป ป้าเขาให้ทำลุกครับโอ้โหตากดเรือ AI นั้นรุนแรงมากครับจังหวะนี้ ตำแหน่งตัวหมากใหญ่ของ AI นั้นค่อนข้างที่จะ อยู่ในตำแหน่งที่สามารถกดดันผู้เล่น POK ได้ครับ จังหวะนี้เลือกหลบมาตามนี้ครับสำหรับผู้เล่น POK เลือกเดินโคนเข้าไป โจมตีเรือของฝั่งผู้เล่น POK AI นี่ใจร้ายจริงๆครับ เรามาเอาใจช่วยผู้เล่น POK กันดีกว่าจังหวะนี้ ตัดสินใจครับหมากแดงเดินเม็ดเข้าไป โจมตีเรือ AI ต้องชักเรือหนีนะครับจังหวะนี้ โดนดอกนี้ของฝั่งผู้เล่น POK เข้าไป ตัดสินใจต่อเรือ ต่อเรือทิ้งครับ เนี่ยจะได้ บางๆลงหน่อยครับสำหรับ ความรุนแรงของตัวหมากของ AI ครับจังหวะนี้ ใช้เม็ดครับกิน ใช้เม็ดกินจังหวะนี้เราจะสังเกตเห็นโอ้โหลืมหรือเปล่าครับ จริงๆแล้วผู้เล่น POK นั้นไม่ได้ลืมนะครับแต่ถ้าเกิดจังหวะนี้นั้นตัดสินใจผิดใช้ขุนกินเรือนะครับก็จะ โดน AI ทำลุกจนนะครับก็ตัดสินใจครับใช้ เม็ดกินครับ ต้องเสียโคนครับจังหวะนี้ สถานการณ์บีบบังคับจริงๆครับ AI ครับเพชฌฆาตหน้าหยกกินโคนเข้าไป โอ้โหเอาละครับ ถือว่าเป็นเกมที่มันมากครับในกระดานนี้ เอาละครับ AI ทำไงครับเนี่ย AI ถอยโคน เอาละครับ ขึ้นเบี้ยไปครับจังหวะนี้ โดดม้ามา AI ทิ่มไล่มาครับ มาจับกินเรือ AI ครับจังหวะนี้ แม่จังหวะนี้เป็นช็อต วินาทีเป็นวินาทีตายเลยครับผมถ้าผู้เล่น POK นั้นจะเห็นช็อตนี้ของ AI หรือเปล่าครับแล้วพวกเราจะเห็นแต้มนี้ของ AI กันหรือเปล่าครับเนี่ย AI นั้นคิดอะไรอยู่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับดูเกมจริงกันดีกว่า AI นั้นครับผมไหลเม็ดเข้ามาแบบหงายครับ ผู้เล่น POK นั้นแม่ จังหวะนี้ กินเรือครับโดดม้าเข้ามากินเรือป้าบเขาให้ AI นั้นเจตนาปล่อยเรือให้กินเลยนะครับผมจังหวะนี้เพื่อที่จะทำลุกจนผู้เล่น POK นะครับด้วยวิธีการทิ่มนะครับโคนขึ้นไป ตีลุกครับจังหวะนี้ทำลุกจนที่จุดนี้เลยครับผม มาปีกขวาก็ติดเบี้ยหงายนะครับมานี่ติดโคน มาไม่ได้ ถือว่ากระดานนี้เป็นกระดานที่น่าชมอีกหนึ่งกระดานนะครับผมแล้วก็น่าจะประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่เริ่มสนใจในการเล่นหมากรุกไทยนะครับดุเดือดจริงๆครับในกระดานนี้ น่าจะเป็นที่ถูกอกถูกใจสำหรับนักหมากรุกที่ชอบเกมบุกทุกท่านนะครับผมเผื่อไว้เป็นไอเดียให้กับนักหมากรุกทุกท่านไว้ต่อยอดนะครับผมไว้พลิกแพลงปรับใช้นะครับสำหรับ เกมหมากรุกไทยใน EP นี้นะครับครับผมต้องขอขอบคุณนะครับผู้ติดตามรุก Channel ทุกท่านเลยนะครับผมและต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับและต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้พัฒนาโปรแกรม AI ด้วยนะครับที่ได้ต่อสู้เล่นหมากรุกในกระดานนี้ด้วยกันแล้วก็สร้างสรรค์รูปแบบเกมหมากรุกที่ดีแบบนี้นะครับเอาไว้ให้ผู้ที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยเอาไว้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแล้วก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาการเดินหมากรุกไทยนะครับผมเอาไว้พัฒนาฝีมือของทุกท่านให้ เก่งกาจยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับรุก Channel นะครับต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ